ก็เดินไปช่องสามเจอเขา เขาถือกอซิลล่ามาด้วย
ไปทุกที่ ล่าสุดไปกินข้าว
แต่เขาจะถือไปถ่ายรูปด้วยนะเออเขาจะ
ถ่ายคอนเทนต์เขาไปแบบถ่ายรูปแบบ
ทุกอย่าง
วันนั้น วันนั้นเขาเหมือนไปถ่ายกับแบบพระจันทร์
อ๋อเหรอ
ที่ร้านอาหารรูปสวยดีก็ดูเป็นแบบกอริลลาบนพระจันทร์เลย
แต่พี่ไม่ขนาดนั้นว่ะไม่ขนาดถือออกไปถ่าย
พี่ ของพี่มันเป็นแบบตัดมีถ่ายที่บ้านปะ
ไม่มันเหมือนกัน
ไว้ที่บ้านของพี่มันของพี่มันดูเยอะๆอ่ะ
ถ่ายแต่หมายถึงว่าแบบบางคนเขาจะชอบแบบถือออกไปถ่าย
อ่า
ถือออกไปถ่ายแบบพี่วินอะ
มินก็เลยแซวว่าพี่วินสมัยก่อนเห็นคนถือรูปเทพพี่ก็คือ กอซิลล่า
ตอนเนี้ยก็ซิล่าตัวใหญ่ด้วยก็ซิล่าน่ารักอะ
น่ารัก
ก้าวด้วยธรรมครั้งที่แปด
ใครจะถามเรา
โอ้ค่ะค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมการกุศล
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้โอกับน้องมิ้นก็มาครับเป็นงานกิจกรรมการกุศลนะครับก้าวด้วยธรรมนะครับครั้งที่แปดนะครับก็เอ่อรายได้ทั้งหมดก็จะไปช่วยสิบเก้าโรงพยาบาลน้องมิ้น
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการวิ่งเป็นเอ่อมินิมาราธอนนะคะห้ากิโลแล้วก็เอ้ยขอโทษค่ะมี fun run ห้ากิโลแล้วก็มินิมาราธอนสิบกิโลค่ะ
ครับสำหรับใครที่อยากมาวิ่งแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยกันก็เชิญชวนนะครับงานนี้ก็เรียกว่าพลาดไม่ได้เพราะว่า
ใช่
มากันเยอะมากครับ
เยอะมากนักวิ่งทั้งหลายแหละแล้วก็สาสามารถสมัครได้ผ่าน
ใช่ครับ
ไลน์ โอ เอ เลยได้เลยค่ะก้าวด้วยธรรมเลยค่ะ
ครับแล้วก็ทาง ไลน์ ก็คือแอดแล้วก็ก้าวด้วยธรรมเลยครับ
ใช่ค่ะเราจะเริ่มวิ่งกันวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะก็ปล่อยตัวจากเออลานกรุงเทพเลยค่ะ
ก็เรียกว่ารายได้ก็ให้กับโรงพยาบาลเนาะก็เป็น
ใช
ส่วนสำคั่ญเลย
ใช่ครับเอ่อเงินทั้งหมดรายได้ก็จะเอาไปช่วยโรงพยาบาลทั้งสิบเก้าโรงพยาบาลนะครับ ก็เชิญชวนนะครับใครที่เอ่อรักสุขภาพแล้วก็เอ่อมาร่วมกันวิ่งเยอะๆครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ทำบุญไปด้วยกันด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้พูดถึงเสื้อหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
เสื้อเขาสวยเป็นสีสันสดใสนะคะสีแดงขาว
เสื้อก็แสดงถึงพลังฮะก็คือสีแดงครับฮึกเหิมเรามีพลังในการทำบุญฮะก็มาเป็นสีแดงขาวปีนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะสำหรับใครที่สนใจเชิญชวนอีกรอบหนึ่ง
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะนักวิ่งทั้งหลายหรือว่าอยากจะลองมาแบบว่าเป็น fun run น่ารักน่ารักก็ชวนเพื่อนๆห้ากิโลแล้ว
ห้ากิโลก็ได้ ใช่ครับ
สิบกิโลเขามีการแข่งขันได้เหรียญด้วย
ใช่ครับก็
ซึ่งปีนี้พี่โอเป็นไง
วิ่งแน่นอน
วิ่งสิผมต้องวิ่งแน่นอน
อ่
อ่า
ต้องวิ่งฟันรันแน่นอน
า
อ่า
ครับผม
fun run แน่นอน
เตรียมพร้อมยังไงบ้างเตรียมพร้อมยังไง
เอ้ย
ไม่ใช่
บ้าง
มินิแน่นอนมินิแน่นอนสิบกิโลแน่นอน
มินิแน่นอน
อ่าถ้าสิบกิโลวิ่งโอ้ต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง warm up หรือออกกำลังกาย
เราต้องแบบตื่นไปซ้อม
เส้นนี่เราต้องยืดก่อนเลยเช้ามานี่
อ่า
เส้นเส้นมันต้องยืดก่อนไม่นั้นเวลาเราวิ่งเราจะได้วิ่งได้ไกลขึ้นใช่ฮะ
เออ สิบกิโลเจอแน่
เจอโอแน่
เออ
เดี๋ยวรอที่เส้นชัย
ครับ
รอที่เส้นชัยนะคะเจอกันนะคะ
อ่าสุดท้าย ให้มิ้นฝาก คนคนสนใจต้องสมัครยังไงหรือ
ได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัครได้เลยค่ะ แอดนะคะ ไลน์ โอ เอ นะคะก้าวด้วยธรรมนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ
ครับ
มาร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลถือว่าได้สุขภาพที่ดีด้วย แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ
ใช่ครับมากันเยอะๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert คู่แป๊บนึงนะคะ
อินเสิร์ตค่ะ โอ้จะวิ่งที่เดี๋ยวมิ้นก็แย่ง
ขอ